นั่งท่าสบายนะ วันนี้แนะนำกสิณ เอาไหม วันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ เป็นวันที่ 23 มิถุนายน ปี 2556 นะ ก็พูดถึงกสิณ กสิณเป็นกรรมฐานง่ายที่สุดแล้วในบรรดา ทั้งหมดที่มีกรรมฐาน ง่ายไหม ง่ายไม่ยาก นอนทำก็ได้ <laughs> แต่กสิณ ที่จะให้เธอได้เอาไป ลองฝึกดู ก็คืออาโลกสิณ คือเพ่งอาโลกสิณนะ อาโลคือแสงสว่าง อย่างตามหลักวิชา ในการเพ่งแสงสว่างเนี่ยจะมีทิพย์สุญญาณแจ่มใส เหมือนเธอถวายไฟฟ้าถวายหลอดไฟหรือว่าประดับประดาแสงสว่างไว้กับวัดหรือก็พระพุทธรูปและที่สำคัญสำคัญอย่างเนี้ย ถ้าเรามีใจ เขาเรียกว่าชอบนะ ชอบถวายทำความสว่างไสวเนี่ยมันก็จะมีอานิสงส์ เวลาเรานึกถึงแสงสว่าง อานิสงส์ของมันก็จะปรากฏให้จิตเราจิตตาจิตใจง่าย นี่ถ้าเราไม่มีอานิสงส์มันก็ช้าหน่อย ในการที่จะเกิดนิมิตเครื่องหมายอย่างนั้น ในนิมิตที่จะปรากฏได้ก็อาศัยอานิสงส์ อย่างพวกเธอก็ทำบุญในส่วนแสงสว่าง เรียกว่า ไม่ปรากฏต่อสถานที่ตามวัดวาอารามอันนี้มี เราต้องทำกันแน่นะ เราก็อ้างถึงอานิสงส์ของเราเสียก่อนว่าบุญอันใดที่เนื่องกับแสงสว่างไสวมันก็ธูปเทียนเทียนอย่างเนี้ย ก็เป็นการถวายเทียน ถวายเทียนก็ถวายแสงสว่าง อะไรที่บังเกิดเป็นแสงสว่าง ไว้ในที่ที่เขาบูชา หรือเราตั้งใจนำแสงสว่างไปบูชา อย่างนี้ก็เป็นอานิสงส์ พอเราตั้งจิตกำหนดนึกถึงองค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประธาน เราก็ขอให้ผลของอานิสงส์แห่งการที่เราเคยให้แสงสว่างไว้ในบวรพระพุทธศาสนานะ จะในอดีตผ่านมาจนถึงปัจจุบันชาติก็ดีเนี่ย ขอให้การเห็น ของเราในนิมิตอย่างใดอย่างหนึ่งที่เนื่องกับความสว่าง จงปรากฏเห็นได้ทั้งลืมตาแล้วก็หลับตาแล้วก็ติดอยู่ในจิตใจของเราเสื่อมไปจากความรู้สึกนึกคิดยาก หมายความว่าถ้าเราเห็นแสงสว่างที่ไหน เราก็จะเห็นนิมิตของเราเมื่อนั้น เหมือนตื่นมาบ้านสว่างเราก็เห็นนิมิตของเราสว่าง เดี๋ยวเธอมองไปที่หลอดไฟตรงไหนมันสว่างเธอก็นึกถึง เรื่องของนิมิตที่เกี่ยวกับแสงสว่างได้โดยทันที แล้วก็ขอ สิ่งนี้ไว้เป็น เขาเรียกเป็นผลของความดีกันแล้วกันนะ ขอครูบาอาจารย์ทุกๆพระองค์เมตตาช่วย เราทุกคนด้วย เราก็ถือว่าแสงสว่างเนี่ยมันมีบังเกิดขึ้นในที่ต่างๆแต่แสงสว่างที่ปรากฏในใจของเรามันก็หาได้ไม่ยาก นั้น เราจะเอาแสงสว่างที่เกิดจากจิตใจของเราเนี่ยเป็นนิมิตเครื่องหมาย พอเรามองไปที่ดวงกลมๆดวงหนึ่งที่มันไม่เล็กแล้วมันก็ไม่ได้ใหญ่เกินตาที่จะกำหนดแล้วสบาย เนี่ยเอาแค่ตาเห็นแล้วสบายนะ เหมือนกับเรามองลูกแก้วแต่ว่าลูกแก้วมันไม่ได้สว่าง มันได้แต่ใสเฉยๆใช่ไหมล่ะแต่นี่มันมีความสว่าง คือลักษณะกลมแบบลูกแก้ว แต่กลับมีแสงสว่าง แล้วมันก็สว่าง สว่างที่ไม่แสบตาเราหรอกนะแต่มันเห็นเป็นแสงสว่างก็แล้วกันอย่างนี้เธอนึกได้ว่า ถ้าเราจะเปรียบเทียบเอาแสงสว่างที่เป็นดวงดั่งดวงแก้วและมีแสงสว่างเอามาเป็นจิตของเราคือเป็นประภัสสรล่ะ ว่าจิตของเราเนี่ยมันมีสภาพประภัสสรมันก็คือดวงแก้วแสงสว่าง อย่างนั้น นิมิตนะเราตั้งนิมิต ตั้งนิมิตเอาไว้เราจะได้นึกถึงทีนี้ว่าเวลาเธอไปฝึกกัน ตามธรรมดากสิณไม่ต้องควบคู่ไปกับลมหายใจเข้าออกก็ได้ ท่านให้ใช้คำบริกรรม ที่ทำให้เราไม่ลืมนิมิตที่เรากำลังตั้งขึ้นมา อย่างเราเอาจิตของเราเป็นที่ตั้งของนิมิต แต่จิตมันเป็นประภัสสรอยู่แล้วยังไงมันก็สว่าง อย่างนี้มันไม่มีวันเป็นสีอื่นนะ สีเดียวที่มันเป็นในระดับที่ดั้งเดิมคือแสงสว่าง เราก็นึกว่าจิตของเราเนี่ยเดิมมันสวยมันสว่าง จิตเราไม่ได้สกปรกมันอย่างสิ่งที่เห็นอยู่ในปัจจุบันว่ามันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เดี๋ยวมันไม่สว่างเดี๋ยวมันเป็นสีแดงเดี๋ยวมันเป็นสีคล้ำสีหมองขึ้นมานะ แต่นั่นมันเป็นเรื่องของความไม่แน่นอนแต่ว่าประภัสสรคือแน่ อันนี้แน่นอน เป็นของเที่ยงก็ได้ ว่าดั้งเดิมนะมันเป็นอย่างเนี้ยมันเที่ยง เพราะดั้งเดิมไม่เป็นสีอื่นถูกไหมล่ะ ดั้งเดิมมันคือสว่าง เราก็ถือว่าจิตของเราเนี่ยดั้งเดิมคือมันไม่เคยมีเรื่องเศร้าหมอง มันไม่มีสิ่งใดเป็นเหตุแห่งความเศร้าหมอง แต่มันมีความสว่างไสวที่เรียกว่าประภัสสร เวลาเราเจริญภาวนาถ้าหากใครจะภาวนานะ ถ้าคิดถึงจิตแล้วไม่ต้องภาวนาแล้วมันนิ่งสงบได้ คือนึกถึงแสงสว่างแล้วมันสงบได้นานเราก็ไม่ต้อง เอาคำภาวนาไปใช้ก็ได้ แต่ถ้าเราคิดว่าเราจะภาวนาเพื่อให้มีคำคำหนึ่งที่มันนึกถึงจิตได้นะ เราขออนุญาตพระมาว่าใช้คำภาวนาว่าสัมปจิตฉามิ เพราะในองค์ของคำภาวนามีคำว่าจิตอยู่ในนั้น ทำให้เราไม่หลงลืมว่าเรากำลังมองจิตเรา และคำภาวนาสัมปจิตฉามิเนี่ยถ้าภาวนาได้วันละ1 ชั่วโมงด้วยความตั้งใจนะ ท่านบอกไม่เกิน3 เดือนเธอจะได้อภิญญาสมาบัติ น่าสนไหมล่ะของแถม ไปเหาะเล่นๆ เนรมิตสตังเล่นๆ จะเอาไปใช้จริงๆอย่างเงี้ยแต่เราก็เผื่อไว้ว่า เผื่อวาสนาเราจะมีนะ อันนี้เราทำเล่นๆไม่ต้องตั้งใจมากนะ ที่ตั้งใจมากคือตั้งใจ ไม่ให้จิตของเราชั่ว อันนี้เธอต้องตั้งใจมาก คือในความชั่วที่มันไม่ละเมิดกรรมบท10เราต้องไม่ชั่วเกินนี้ ถ้าชั่วเกินนี้ ไม่เป็นไร แต่อย่าให้มันชั่วอยู่ในเกินใน10ข้อนี้ ถ้ามาอยู่ใน10ข้อประการเราจะไม่ยอมให้ชั่วใน10ข้อประการนี้แหละ แต่ถ้ามามีความชั่วนอกเหนือจาก10ข้อที่เราตั้งใจว่าจะละเว้นนะ ก็ช่างหัวมันไปก่อน ยังไม่ต้องไปแก้ไขมันนะแล้วก็ตั้งใจว่าในศีลห้าและกับกรรมบท10เนี่ยถือว่าเป็นความชั่วที่เราต้องคิดแก้ไข คิดระมัดระวังคิดที่จะไม่ให้มันเกิดความชั่วแต่ความชั่วที่ยังมีในอารมณ์อื่นๆนะก็ปล่อยมันไป ไม่ต้องไปแก้มันนะ กำลังเราไม่พอไม่ต้องดันทุลังไปแก้มัน มันคงไม่ยอมให้เราแก้ไขแน่ใช่ไหมเอาแค่กรรมบท10นี่แหละศีลห้ากรรมบท10แก้ไว้ทุกวัน ถ้าเราคิดว่ามีอะไรที่มันเกินขอบข่าย คือข้อ10ประการนี้เมื่อไหร่แล้วก็ ปล่อยมันไปซะ ไม่ต้องไปกังวลแต่ถ้ามันอยู่ในขอบข่ายที่เราระมัดระวังใน10ประการที่เรากำลังจะฝืนทำให้มันผิดพลาดนะ เราก็ยับยั้งชั่งใจไว้ เราจะไม่พูดแบบนี้เราจะไม่กระทำกิริยาอย่างนี้เราจะไม่คิดแบบนี้เราจะไม่ทำแบบนั้นแล้วก็ว่า ในกฎเกณฑ์ที่เป็นข้อบังคับ10ประการนะเอาไว้เป็นหลัก เรื่องสุราแถมก็มาก็ถือว่าเป็นของไม่ยาก เพราะว่าส่วนใหญ่เราก็ไม่นิยมอยู่แล้ว นั้นเวลาเธอ ปกติก็ระวังเรื่องกรรมบถ10ระวังไว้นะ พอในขณะที่ระวังกรรมบถ10แน่นอนจิตของเรามันย่อมไม่มีเวลาไปเพ่งโทษแล้วว่าไปโจทย์ความชั่วของใครไม่อยากสนใจเรื่องของใครหรอกอยากสนใจเรื่องของตัวเองเป็นหลักใช่ไหมล่ะ แต่ที่เราลืมไม่ได้คือวิชาความรู้อย่างนี้เป็นวิชาของพระพุทธเจ้า ทรงเมตตาสอนเรามา นั้นองค์ประธานคือพระพุทธเจ้าเราก็ ต้องนึกไว้ตั้งแต่แรกเลย ว่าครูบาอาจารย์ เราเริ่มต้นที่เราจะฝึกเราก็ต้องนึกถึงครูบาอาจารย์ก่อนเป็นอันดับแรกคือนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นประธาน ครูบาอาจารย์ทุกพระองค์มีหลวงปู่หลวงพ่อเป็นที่สุดแล้วก็ว่าไปอย่างนั้นนะแล้วเราค่อยเริ่มนึกถึง สิ่งที่ท่านสอนเรามาว่า จิตของเรามันดั้งเดิมมันสวยมันสว่างมันไม่มีกิเลส คือมันยังไม่เศร้าหมองมันยังไม่เกิดตัณหาที่สร้างความวุ่นวายในจิตใจของเรามานะ แต่ตอนนี้มันเกิดขึ้นมาเยอะแยะแล้ว ไอ้ครั้นจะเอามันออกมันคงไม่ออกไปง่ายๆนะ มันไม่ใช่ขี้ใคร หรือว่าขี้เรา ขี้ไหนๆก็คงออกง่ายกว่าแต่ไอ้เรื่องภายในจิตใจที่มันมีสภาพจำความชั่วไว้ตั้งเยอะแล้วใช่ไหม คงจะล้างมันไปให้หมดมันคงไม่ได้แล้วเราก็เอาเฉพาะแค่10ข้อพอ ล้างแค่นี้ เรื่องอื่นเรายังไม่คิดล้างมันนะ10ประการเอาให้มันสะอาดสะอ้านก่อน พอศีลของเธอ ทำสะอาดดีจิตของเธอนึกถึงครูบาอาจารย์ทุกครั้งที่เธอตั้งเป็นกรรมฐานนะ และเราก็บริกรรม เดินไปก็ได้ลืมตาเราก็เห็นหลับตาเราก็เห็นเพราะว่าจิตของเรามันเห็นไม่ยาก เราไม่ได้ไปนั่งเพ่งไฟแสงสว่างที่ไหนเราไม่ต้องรออะไรเพียงว่าถ้ามันเกิดแสงสว่างอะไรปุ๊บเราก็นึกถึงจิตเราง่าย เป็นเครื่องเชื่อมโยงกันใช่ไหมล่ะเราขอพึ่ง บารมีพระพุทธเจ้าสงเคราะห์ด้วยแรงอธิษฐานของเราว่าไว้ตอนต้นนะยังจำได้นะ ว่าเราขอพระท่านเมตตาช่วยเหลือเรา ขอให้เราจะเห็นแสงสว่างคราวใดก็นึกถึงนิมิตที่เราตั้งไว้จับใจง่าย ไม่เสื่อมสลายตัวไปอย่างนี้เป็นต้น พอเราทำแบบนี้ปั๊บเราก็เริ่มสังเกตดูว่าลืมตาก็ดีหลับตาก็ดีเวลาเห็นจิตของเราดั้งเดิมเนี่ยมันน่าภูมิใจ อย่างน้อยเราก็ดีใจว่าเราไม่ได้เป็นคนเลว เราไม่ได้เลวมาตั้งแต่เกิด น่าภูมิใจหน่อยนะ ว่าตอนตั้งเราเกิดมาเป็นจิต เราไม่ได้เป็นคนเลว เราก็มีความสว่างไสวผ่องใสเป็นประภัสสรซึ่งทุกคนก็เหมือนกับเราหมดเลย ไม่มีใครที่เกิดมาตั้งเป็นจิตตั้งแต่ครั้งแรกๆหรือดั้งเดิมเนี่ยมันจะมีจริตจะก้านไปทางชั่วมาก่อนนะ มันไม่มีมันก็สว่าง ดีแบบนี้ทุกคน แต่มันเป็นเพราะว่าทุกคนมันสว่างก็จริงแต่มัน ไม่สามารถที่จะทรงความสว่างอย่างนี้ในที่ทุกที่ที่ไปเจออะไร พอมันไปเจอของที่มันชอบใจไปเจอของที่มันไม่ชอบใจมันก็เปลี่ยนจากแสงสว่างไปสนใจเรื่องอื่น ถ้ามันไม่สนใจเรื่องอื่นมันก็สว่างเหมือนเดิม เธอว่าถูกไหมล่ะ แต่จิตมันไม่ไปชอบใจเรื่องนั้นมันไป ตำหนิติเตียนหรือว่าไปเกลียดเรื่องนู้นมันจะจิตจะเสียยังไง มันคงไม่ต้องเสียตั้งแต่แรก ไอ้ที่มันเสียก็เพราะว่ามันไปสนใจเรื่องอื่นลืมเรื่องของตัวเองว่าตัวเองอ่ะมันเป็นอย่างเนี้ย อย่างนี้มันก็สุขดีแล้วไง แต่เธอไม่พอใจความสุขของเธอแบบประภัสสรนี่ เธอไปพอใจความสุขไอ้ที่คนอื่นเขามีคนอื่นเขาเป็นหรือว่าเธอไปเห็นสิ่งนั้นมันเป็นของดีเธอก็ไปเกาะไปติดไปยึดไปถือมันเอง ตอนหลังรู้มันทุกข์ขึ้นจะมานั่งถอดถอน พอเรามาคิดถอดถอนมันก็ออกยากเพราะมันเป็นสัญญาเข้าไปแล้ว นั้นไอ้ความไม่ดีทั้งปวงที่มันเกิดขึ้นมาต่อเราในเวลานี้คือมีดีบ้างมีไม่ดีบ้าง แต่มันก็เป็นสิ่งที่อยู่นอกเหนือจากสิ่งที่มันเคยเป็นของดั้งเดิมถูกไหมล่ะ นั้นดั้งเดิมของเราเราเอาตรงนี้เป็นหลักนะ เวลาจะจับ เอามาเป็นนิมิตเพื่อทรงสมาธินะ เราก็คิดว่าจิตถ้ามันเป็นของสะอาดสะอ้านเป็นประภัสสรเป็นของดั้งเดิมเนี่ยมันสวยงามเราเนี่ยมันไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะ มันก็สวยงาม แต่ความสวยงามของเราแต่ดั้งแต่เดิมเนี่ย เราไม่ได้เอากลับไปหามัน เพราะอะไรเพราะเราหมดแต่ไปยุ่งเรื่องภายนอก จนเกินไปตอนนี้เราตัดทุกอย่างภายนอกเพราะอะไรภายนอกไม่มีอะไรเหลือ คิดรวบรัดตัดไปเลยนะ ว่าภายนอกมันเคยเกิดเคยตั้งอยู่ไม่นานแล้วมันก็ดับไม่มีอะไรเหลือเลย ไม่ว่าเรื่องไหนเกิดเรื่องไหนก็ดับไปหมดไม่มีอะไรเหลือเลย ไม่ว่ามันจะเกิดใหม่เกิดเก่าเกิดมากี่อสงไขยกับจะเกิดไปอีกเบื้องหน้าที่เรายังไม่เจอมันมันก็เป็นสิ่งที่เกิดแล้วก็ไม่มีอะไรเหลือเหมือนกัน สุดท้ายแล้วก็รวมไปเลยว่ามันไม่มีอะไรเหลือเลยดีกว่า พอมันไม่มีอะไรเหลือเลยก็หมายเอาว่า ใจเรามันก็ต้องว่างจากการที่จะไปยุ่งวุ่นวายมันก็ต้องกลับมาเป็นประภัสสรอย่างเดิมได้ง่ายๆถูกไหมล่ะ ในเมื่อจิตเรามีความประภัสสรอยู่แต่เดิมแล้วเรื่องที่จะไปยุ่งกับสิ่งที่มันไม่มีอะไรเลยมันก็คือความไม่มีอะไรเลยมันก็ไม่เกิดอารมณ์ ไม่เกิดตัณหาไม่เกิดอุปทานไม่เกิดอกุศลกรรมไม่เกิดกิเลสคือไฟอย่างใดอย่างหนึ่งที่ทำให้จิตมันหมองไม่มีเลย ไม่มีไม่ได้หมายความว่าตอนนั้นเรา เป็นพระอรหันต์แล้วหรือว่าเป็นอย่างนั้นแล้วนะอันนี้เป็นเพียงเพื่อทำจิตให้มันตั้งมั่นเป็นสมาธิยังเป็นโลกีวิสัยอยู่ แต่เราเอาความเป็นปกติธรรมดาของสิ่งที่อยู่ภายนอกว่าลงท้ายมันมีสภาพไม่มีอะไรเหลือเลยเป็นอากินจัญญายตนะ พอเข้าใจไหมล่ะ นั้นเราพอเราหลับตาลืมตาเราเห็นสิ่งเดียวคือดวงจิตที่มันมีแสงสว่างเป็นประวัติสอนอย่างเดียว เราไม่วิ่งไปหาอะไรเราไม่มีเรื่องขบคิดไม่มีเรื่องวิตกวิจารไม่มีเรื่องต้องความโลภความโกรธไม่มีเรื่องอะไรต้องไปหลงมันเพราะว่าทั้งหมดที่มันเคยมี มีก็เหมือนไม่มี มันก็เป็นสิ่งที่มันไม่มีอะไรมาก่อน ที่เราเคยเจอมาก่อนก็เป็นสิ่งที่มันจะต้องอันตรธานไปจนไม่มีวันยังค่ำแล้วก็เอาใกล้ๆตัวว่าถ้าเราตายล่ะ ไอ้ที่เราเคยมีร่างกายก็ไม่มีไอ้ที่เราเคยมีพ่อก็ไม่มีไอ้ที่เราเคยมีแม่ก็ไม่มีมีพี่มีน้องมีลูกก็ไม่มีไอ้ที่เรามีสมบัติพัสถานเราก็ไม่มี เราไม่มีเสื้อผ้าอาภรณ์ชิ้นใดชิ้นหนึ่งหรือเครื่องประดับประดาอะไรเราก็ไม่มีเลยเพราะเราเคยมีตอนเรายังไม่ตายถูกไหมล่ะพอตายปั๊บไม่มีอะไรเหลือเลยสำหรับเรา เหลือเราล้วนๆคนเดียว แล้วก็มองตรงนี้จะได้ชัดขึ้น พอเราจับตรงนี้มาคิดใกล้ตัวเราอ๋อนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาทั้งหมดมาลงท้ายว่าตาย พอตายก็เราก็พบแต่สิ่งที่ไม่มีอะไรเหลือเลยวันยังค่ำยังไงก็ต้องเจอตรงนั้นอยู่แล้วแต่เจอตรงนั้นเรากลับไม่สนใจที่จะกลับไปหามันใหม่ ไม่ต้องกลับไปหาสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็เป็นอยู่อย่างที่เคยเป็นและลงท้ายก็ตายใหม่ รวมความแล้วเราก็ตั้งใจว่าฉันจะเป็นจิตที่ไม่กลับไปสิงสถิต อยู่ในโลกไหนๆไม่ว่ามนุษย์โลกเทวโลกหรือว่าพรหมโลก ไม่ไป เราจะไปที่เดียวคือพระนิพพาน ระวังกำลังใจแบบนี้นะ งั้นเราก็จะเห็นว่าพระพุทธเจ้าพอเราถึงนิพพานจิตมันไปเกาะถึงนิพพานปั๊บเราก็เห็นพระพุทธเจ้าได้ จิตเรานะ เห็นพระพุทธเจ้าได้ อันนั้นเมื่อเราค่อยๆทำไป ถ้าเราทรงกำลังในการทำจิตให้มีสมาธิมากเท่าไหร่ เราก็เห็นพระพุทธเจ้า ชัดเจนแล้วก็ทรงตัวนานเท่านั้น พอเข้าใจขั้นตอนไหม นั้นขั้นตอนมันไม่ได้มีอะไรเยอะ เพราะว่าเธอฟังมาเยอะแล้วเราก็จะเก็บรัดขั้นตอนมาเหลือให้มันสั้นที่สุด เพราะพวกเธอเป็นคนไม่ชอบอะไรนานๆนานมากนะมันรำคาญเมื่อไหร่จะได้ผลใช่ไหมล่ะเอาลัดเร็วๆไวๆนะนั้นเร็วๆไวๆเราก็ต้องไม่ต้องมาคิดลังเลสงสัย ถ้าสงสัยช้า หนึ่งเราสงสัยทำไมก็พระพุทธเจ้าทรงตรัสเอง ไม่ต้องสงสัยแล้วว่าจิตเดิมประภัสสร ก็ว่าไปตามนั้น แล้วจิตที่เป็นประภัสสรก็หมายว่ามันมีแสงสว่างแล้วก็ว่าไปตามนั้น ว่าเราเพ่งดูก็เพราะแสงสว่างที่อยู่เป็นจิตเราดั้งเดิมว่าเราเนี่ยมันสว่าง ไม่ได้มีความหมกมุ่นโลภมากไม่มีความหมกมุ่นในความโกรธไม่มีความหมกมุ่นในความหลงไม่ได้มีสิ่งใดที่คนก็ประณามว่าเราเลวเราชั่วถูกไหมล่ะไม่เคยมีมาก่อนนะ เราสะอาดสะอ้านบริสุทธิ์ดี แต่มันไม่ได้ไปอยู่ในที่ที่มันบริสุทธิ์ไง มันก็เลยหลุดมาจากความเป็นประภัสสร มาเจอไอ้สิ่งที่คลุกเคล้าไปด้วยความเปื้อน ตอนหลังเลยต้องมาชำระสะสางล้างให้มันออกไปเสียกลับมาเป็นของบริสุทธิ์ใหม่ทีนี้มันบริสุทธิ์กว่าเดิมก็เพราะว่ามันไม่มีใจที่มีอะไรไหลไปไหนอีกต่อไปแล้ว แต่ตอนที่มันเป็นประภัสสรเนี่ยมันยังไม่นิ่ง มันยังวิ่งไปตรงนั้นมันยังวิ่งไปตรงนี้แต่ว่าวิ่งไปแล้วมันกลับไปพอใจสิ่งนั้นมันกลับไม่พอใจสิ่งนี้ซะเอง มันก็เลยไปหมกมุ่นหลงไหลไปกับเรื่องของสิ่งภายนอก จิตมันก็เลยหมองขึ้นมา เปลี่ยนสีเปลี่ยนสันวรรณะไปนะ ตอนนี้เราไม่เอา ท่ามกลางเราไม่เอาเราเอาเบื้องต้นกับเบื้องปลาย เบื้องต้นคือมันสว่างเบื้องปลายสว่างกว่านี้ เพราะเราจะไม่มาเจอสิ่งที่ไม่มีอะไรเหลือเลยไม่กลับไปหามันอีกเราจะไปในที่ที่มันปราศจาก สิ่งที่เกิดเกิดดับดับแบบนี้แล้ว พอเธอมีอารมณ์คิด แล้วก็มั่นใจในสิ่งที่เธอคิดอย่างนี้นะเธอจะลืมตาเธอก็เห็นจิตของเธอด้วยความ ปิติ มันต้องมีความปิติอิ่มใจเพราะว่าไอ้ที่มันคิดอย่างนี้ได้มันอิ่มใจ อารมณ์แรกๆนะมันยังมีความอิ่มใจพออิ่มใจแล้วถ้ามันทรงตัวอยู่อีกหน่อยหนึ่งมันจะเกิดความสุข มันรู้สึกสุขดีว่ะมันสบายใจดีอ่ะสบายใจว่าเราไม่ต้องไปผจญกับไอ้โลกที่มันเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน เพราะทั้งหมดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่มีอะไรเหลือเลย ถือมันว่างเปล่าก็ได้ ดุจดังอากาศก็ได้ก็ไม่จำเป็นต้องพิจารณาเยอะ เอาแต่เพียงแค่ว่าเรามองใจเราแล้วมันสะอาดศีลของเราเราก็ดีเพราะเราไม่ในข้อทั้ง10ประการเราก็สะอาดดี พอมันจิตมันสะอาดดีด้วยศีลบริสุทธิ์ดีด้วยเราก็นึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าที่ทรงอยู่ณแดนพระนิพพาน พอเรานึกอย่างนี้ปั๊บภาพของพระก็ปรากฏ ในสิ่งที่ใจเราสว่าง เราก็เห็นพระพุทธนิมิตที่เป็นพระวิสุทธิเทพก็ได้ การนี้ภาพพระวิสุทธิเทพก็กลับมาสว่างไสว ไปกับใจที่เราเห็นน่ะใจเราสว่างแค่ไหนพระวิสุทธิเทพก็สว่างแค่นั้น ถ้าใจของเธอสว่างน้อยเธอก็เห็นพระวิสุทธิเทพสว่างน้อย มันเป็นไปตามกำลังของจิตของเธอนะงั้นพอเราตัดสินใจแน่วแน่ว่าเราเป็นผู้ไม่มีอะไรเหลือเลยเราไม่ปรารถนาอะไรอีกแล้วในที่ที่มันไม่มีอะไรเหลือเราไม่ต้องการไปเกิดที่นั่น เราต้องการไปนิพพานที่เดียว จิตดวงนี้มันไม่มีวันที่จะเปลี่ยนสีเป็นอื่น นอกจากสว่างไสวแล้วก็สว่างขึ้น จนมีความเมตตาหลั่งไหลออกมา เราไม่คิดแล้วว่าเราจะคาใจไว้กับใครใครจะเกลียดเราโกรธเราใครเราให้อภัยหมดเลยเราไม่ติดค้างคาใจอยากให้เป็นสุขเป็นสุขกันนะใครจะไปหมกมุ่นอยู่ในโลกที่เต็มด้วยความไม่แน่นอนแล้วก็ไม่มีอะไรเหลือต่อไปก็เชิญเธอเถอะ แต่เราไม่ไปแล้ว อย่างนี้ง่ายขึ้นหน่อยไหม พอเราคิดอย่างนี้ง่ายปั๊บเราก็ทรงเลยคำว่าทรงก็หมายความว่าตั้งใจคิดตั้งใจนึก แล้วก็อยู่ในอารมณ์อย่างเนี้ย ถ้าเธออยากจะภาวนาบริกรรมเพื่อต้องการให้มีผลสมาธิเข้มแข็งเธอก็บริกรรมคำว่าสัมปจิตฉามิเข้าไป ถ้าต้องการให้จิตเธอเข้มแข็งนะเธอก็บริกรรมว่าสัมปจิตฉามิสัมปจิตฉามิไม่ต้องพึ่งลมหายใจเข้าออกนะ ตอนนี้กายเราทิ้งแล้ว อะไรที่เนื่องกับกายเราไม่สนใจเลย สนใจแต่จิตอย่างเดียว รัดเลยนะ ไม่เดินให้มันต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมไปเป็นขั้นเป็นตอนนะกระโดดปึ้งขึ้นไปอยู่ชั้นยอดเลย พอเราจับคำภาวนาสัมปจิตฉามิด้วยเห็นจิตของเราสว่างด้วยเห็นพระพุทธเจ้าชัดตามที่จิตเราสว่างด้วยทีนี้เธอจะนิ่งมาก นิ่งและสงบมากมีกำลัง ถ้าเธออยากจะใช้ทิฏฐุญาณเธอก็ใช้ได้เลยก็ขอภาพพระเปลี่ยนไป ภาพที่เธอต้องการก็ปรากฏแทน คือภาพพระวิสุทธิเทพนะ ขอภาพพระวิสุทธิเทพหายไปภาพตรงนั้นตรงนี้ภาพนู่นภาพนี้ปรากฏแทนภาพนั้นก็จะปรากฏสว่างไสวเท่ากับภาพพระวิสุทธิเทพที่เธอเห็นนั่นแหละ เท่านี้ยากไหมล่ะ ไม่ยากแต่จะได้ทำหรือเปล่าไม่รู้ ไอ้นี่ก็บอกเอาไว้เป็นทางปฏิบัตินะเผื่อว่าเธอมีวาสนา วาสนาหมายว่าเราเคยชอบ ในเรื่องของโล แสงสว่างการนึกถึงแสงสว่าง มันมีผลทางด้านทิฏฐุญาณของเธอได้ดี เธอจะรู้เห็นอะไรเนี่ยมันจะคล่องแคล่วว่องไว เราไม่ได้ทิ้งพุทธานุสติกรรมฐานนะ เรามีพระมีจิต แต่เราเห็นพระเราเห็นพระที่ บริสุทธิ์ที่สุดแล้วไงคือพระวิสุทธิเทพอย่างนี้เป็นต้น เวลาเราตั้งอารมณ์อย่างนี้มันจะตัดขันธ์ห้าไปในตัว ตัดนิวรณ์ไปในตัวตัดทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันจะเหลือแต่จิตของเธอล้วนๆแล้วเธอก็จะมีความมั่นใจในตัวเองว่าเราไม่ได้เป็นคนเลว แต่มันเลวก็เพราะว่าสิ่งที่เรามันไม่สามารถที่จะยั้งใจตอนที่เราไปเจอสิ่งต่างๆและเราก็ไปหลงมันไปซะก่อน ตอนนี้รู้แล้วว่ามันไม่มีอะไรเหลือ เห็นไหมล่ะ พอเรามาลงท้ายว่ามันไม่มีอะไรเหลือเลยความเลวมันก็ไม่เหลือ ความดีที่ทำมาก็ไม่ต้องกังวลใจเพราะว่าไม่จำเป็น ดีมากก็ไม่จำเป็นดีน้อยก็ไม่จำเป็นเลวมากก็ไม่จำเป็นเลวน้อยก็ไม่จำเป็นเพราะเราจะไม่กลับไปทำความเลวอีกแล้วไง อย่างดีตอนนี้ถึงเราจะเริ่มฝึกเราก็ละความเลวไป10ประการแล้วล่ะคือกรรมบท10ค่อยๆไต่ลำดับมันไปเองนะพอจิตมันมีความมั่นคงชอบใจทำและเพลิดเพลินมีตบะมากขึ้นกว่านี้มันมีปัญญาคิดไปเองแล้วแหละ เดี๋ยวของเก่ามันตามมา แล้วเธอเคยดูเอานะ ของเก่าจะตามมาเป็นยังไง เธออาจจะตกใจก็ได้ ของเก่าตามมา <laughs> อันนี้ฉันไม่รู้นะ เก่าของเธอแบบไหนเราไม่รู้แต่มันตามมา อาจจะเป็นยาเก่าๆดีๆมันตามมาก็ได้ หรือว่าผลของสมาธิเก่าๆที่เคยทำมามันกลับมาก็ได้ หรือว่าสิ่งที่เป็นความรู้เก่าๆเป็นวิชาเก่าๆจะกลับมาก็ได้ แล้วก็ว่าดีๆไว้ก่อนนะ ไอ้ไม่ดีไม่พูด แล้วก็ทรงไว้คือทำอย่างนี้มันง่ายมันรัดที่สุดแล้วล่ะ จะได้พุทธานุสติกรรมฐานเธอได้สมาบัติ8อากิญจัญญายตนะฌาน จะได้กสิณ เธอได้การแยกกายกับจิตเด็ดขาด จะได้นิพพานเป็นอารมณ์